ดวงประจำสัปดาห์วันที่ 25-31 กรกฎาคมของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะ มาดูกันว่าในสัปดาห์นี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ว้าว ใบแรกมาเลยต้องบอกเลยนะคะอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันเหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้นะมันเหมือนกับว่าคุณดวงแรง คุณดวงแข็งอะไรที่ไม่ดีไม่สามารถเข้ามาย่ำกลายได้เลยทีเดียวนะนะ เป็นสัปดาห์ที่ดีที่ต้องเรียกว่าดวงแข็งดวงแรงนะดวงแข็งดวงแรงทีเดียวในสัปดาห์นี้นะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ อะไรอีกอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณ โอ้โห ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ 25-31 กรกฎาคมนะ ชีวิตของคุณจะดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะ การงานถ้าอะไรเคยติดติดขัดขัดหรืออะไรที่ไม่เป็นไปดังใจ สัปดาห์นี้น่าจะดีขึ้นกว่าเดิม การเงินอะไรที่สัปดาห์ที่ก่อนๆที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยล้านะ ชักหน้าไม่ถึงหลังเหนื่อยล้าเงินเข้าไม่ถึงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะ แต่ดูเหมือนว่าในสัปดาห์นี้ 25-31 กรกฎาคม มันเหมือนกับทุกอย่างจะดีขึ้นโฟลว์ขึ้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขึ้น หรือมีโอกาสว่าจะมียอดขายหรือว่ามีรายได้มากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะ ส่วนในเรื่องของความรักใครที่โสดอยู่เป็นไปได้ว่าชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้อาจจะมีแนวโน้มอะไรดีๆเข้ามา หรือใครที่สถานะไม่ชัดเจนเป็นไปได้ว่าสัญญาณดีๆอาจจะมีความชัดเจนให้คุณก็ได้ ส่วนใครที่ทะเลาะกันนะ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีดูละหองละแหงกัน ในสัปดาห์นี้มีสัญญาณดีๆว่าคุณอาจจะทำให้ความรักมันอาจจะดีขึ้น ความรู้สึกมันอาจจะดีขึ้นนะ ใครที่โกรธกันอยู่งอนกันอยู่ ใครที่รอการกลับมาอยู่ มีโอกาสว่าเขาจะกลับมานะ ชีวิตดูจะดีขึ้นปังขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ 25-31 กรกฎาคมดูจะดีกว่าเดิมนะพลังงานค่อนข้างดีทีเดียวอ่ะสุดท้ายค่ะ อะไรอีกอะไรอีก โอ้โห ต้องบอกเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุ้มครองป้องกันนะ ใครขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้มีเกณฑ์เหลือเกินว่าท่านจะอำนวยอวยชัยให้ได้ สมดังใจหวังนะ เพราะฉะนั้นแล้วคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะสำหรับใครที่รับคำนายอย่าลืมคอมเมนต์นะ รับความโชคดีในสัปดาห์นี้ไปนะคะแล้วก็เซฟไว้ฟังแชร์ออกไปเพื่อยืนยันรับคำทำนายนี้ว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณนะ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีด้วยนะ